อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ตื่นแล้วครับ ตื่นเช้าตื่นเร็วกว่าทุกทีนะครับ ปกติกูจะตื่นประมาณ8:30คือจริงๆก็ตื่น8โมงนั่นแหละ แต่ว่าเกิดกิ้งอยู่บนที่นอนแล้วก็แบบสลึมสลืออยู่ แต่ว่าวันนี้8โมงปุ๊บลุกเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเราไป late หน่อยๆหลายรอบเกินไปแล้ว ก็เลยตื่นไวหน่อยขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกูจะได้มาคุยกับพวกมึงด้วย เพราะว่า2วันของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ฉันเข้าออฟฟิศเนี่ยฉันไม่ได้คุยกับพวกนายตอนเช้าเลย มันก็เลยทำให้คลิปมันวงๆไปนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อยากไปนั่งพักตรงอโศกด้วย คือกูรู้สึกว่าตรงนั้นเป็น moment ที่ดีในยามเช้าของกูมากเลย เวลาแบบไม่รีบแล้วแบบไปนั่งรอให้คนไปก่อนแล้วแบบนั่งอยู่ตรงนั้นมันมีความสุขมาก เห็นคนเดินผ่านไปผ่านมา กูชอบคนเดินผ่านไปผ่านมานะ แล้วก็เช้านี้เพลินๆมีกับข้าวเป็นสุกี้แห้งที่สั่งจากเมื่อคืนส่วนกูไม่มีนะ เดี๋ยวกูก็คงไปกินร้านป้าตอนเช้าอะไรที่นู่นแหละประมาณนี้ มันอาจจะดูมึนๆง่วงๆอะนะ ใช่ มันมึนๆง่วงๆตอนนี้ก็เลย นั่งตั้งสติหน่อย แล้วเดี๋ยว8:30ค่อยออก เพราะว่าตอนนี้ยังไม่8:30เลยนะ ถือว่าตื่นเร็วตื่นเร็วจนเพลินๆเซอร์ไพรส์
เพื่อนๆก็ตื่นเร็วกว่านี้
ใช่เพลินๆตื่นเร็วกว่านั้นเพลินๆเพลินเก่งไม่มีใครเก่งแล้วเพลินๆนะพวกมึงต้องจำเรื่องนี้ไว้นะ สมมติว่าถ้ามึงทำอะไรเก่งได้ มึงต้องนอยเลย มึงเตรียมนอยไว้ก่อนเลย เพราะว่าเพลินเก่งกว่าในทุกๆเรื่อง เพลินเก่งที่คือเพลินคือที่แล้ว แล้วก็เพลินตักพงตักผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะยอดเยี่ยมเลย คือเพลินทิ้งซักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมเหมือนกดโปรแกรมไว้แล้วก็มันก็จะมาซักตอนเช้าพอมันซักตอนเช้าเสร็จปุ๊บเพลินตื่นเพลินก็เอาไปตากอะไรเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ไปเริ่มต้นวันของการเข้าออฟฟิศไปทำงานนะครับอรุณสวัสดิ์ครับ กลับมาถึงห้องแล้วเรียบร้อยนะ วันนี้กูมีงาน ดีใจ แต่ว่ามันก็ไม่เชิงงาน back end นะวันนี้ก็คืองานช่วย support นายยุ้ยทวน logic อะไรนิดหน่อย แล้วก็คุยเรื่อง structure architecture แต่ว่ายังไม่เสร็จ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบแก้ปัญหาอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามีงานได้ทำนะ ได้ใช้ skill ความคมก็ยังอยู่ถือว่าใช้ได้ แล้วก็วันนี้นั่งเรียนคอร์สของการใช้ GitHub Copilot ไปนะเพิ่มเติม จริงๆมันมี cert ของ GitHub ที่กูอยากลอง เล่นดูด้วยนะเขาบอกว่ากูใช้ Copilot อยู่แล้วไงล่ะแต่ว่ากูไม่มี cert ของ Copilot มันก็แปลกๆใช่ไหมล่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นฉันก็ต้องจัดซะหน่อยนะแล้วก็วันนี้ก็2อย่างนี้ก็หมดวันแล้วถือว่าทำงานตึงๆแล้วตอนกลางวันก็กินข้าวไอ้นี่ไปข้าวยำไก่แซ่บเพราะอยู่ๆอยากเติมผงชูรสไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าเติมไปก็อร่อยเฉียบนะยอดเยี่ยมตามสไตล์เหมือนเดิมแต่กูรู้สึกว่าวันนี้กูแอบไม่อิ่มน่าจะนะคิดว่าน่าจะเพราะว่าตอนเช้าไม่ได้กินข้าวคือตอนเช้าก็กิ่วๆเลยกูคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแก้ตัวใหม่คิดว่าตอนเช้าอาจจะลงไปซื้อข้าวร้านป้าเพราะว่าเหมือนกูไปถึงแล้วกูก็ไม่หิวแบบมึนๆหน่อยๆอะไรเงี้ยไม่มึนเพราะมันตื่นเช้ากว่าปกตินะอย่างที่เล่าเมื่อเช้าอะเนาะกูก็เลยเหมือนร่างกายมันก็คงปรับๆงงๆอยู่แล้วมั้งก็เลยไม่ได้กินข้าวเช้าแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถึงกูอาจจะตื่นไวกว่าเดิมนิดนึงหรือไม่ก็ตื่นเท่าวันเนี้ยแล้วก็ไปกินข้าวเช้าที่นู่นเลยนะก็ประมาณนี้แล้วก็กลับมาห้องนี่วันนี้นั่งรถกลับมายังดูไอ้โคนันไม่ทันเสร็จเลยเหมือนรถขากลับมาไวเหมือนกันนะเหมือนมาถึงนี่ยังไม่ถึง 2 ทุ่มเลยมั้งซึ่งกูก็แบบปกติกูไม่เคยกลับไวขนาดนี้เพราะว่ากลับมาก็คือน่าจะ 2 ทุ่มหน่อยๆและ 2 ทุ่ม 5 นาที 6 นาทีอะไรประมาณเนี้ยเถือกๆนี้นะแล้วก็มีเม้นต์นึงจริงๆเขาพิมพ์มาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วขอโทษทีที่แบบตอบช้าไปนิดนึงนะแต่ว่าก็ผมพิมพ์อย่างละเอียดแล้วเรื่องแก้มลิงถ้าสมมติว่ามีโอกาสวันหลังอาจจะเอาให้ดูแล้วกันว่าวิธีทำแก้มลิงของกูมันเป็นยังไงจริงๆมันก็เป็นวิธีนึงที่มันมักง่ายอะนะก็คือแบบจุ่มน้ำลงไปเลยแต่ว่าก็สำหรับใครที่อยากดูให้เห็นภาพเดี๋ยววันไหนหาวันที่ไปห้องกูแล้วเดี๋ยวกูทำให้ดูแล้วกันนะก็ทวงๆกันมาเรื่อยๆ <laughs> ประมาณนั้นหรือว่ามีอะไรอยากให้ทำอะไรอีกหรือว่าอยากให้ผมแบบสอนอะไรนำเสนออะไรอีกก็ได้เล่ากันบอกเล่ากันสู่กันฟังเอาเท่าที่กูรู้นะบ้านๆคือแบบกูก็ไม่ได้แบบรู้ลึกอะไรเงี้ยเรื่องแผ่นเสียงผมก็คร่าวๆคร่าวๆคือเก็บเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้รู้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ชอบเก็บ <laughs> อะไรประมาณนี้หรือเรื่องเพลงกูก็ได้นะประมาณนี้เดี๋ยวพักผ่อนรอข้าวมาก่อนเย็นนี้สั่งสลัดเป็นโอกาจูไปนะกินกันเพลินๆคือตอนแรกเหมือนแบบไปมาก่อนแรกกูจะเอาโจ๊กก่อนแล้วเพลินก็ไม่เอาโจ๊กกูนึกว่าเพลินอยากได้ก๋วยเตี๋ยวพอเปิดเป็นก๋วยเตี๋ยวเพลินเอาสลัดอะไรอย่างงี้สลัดก็กินโอจูแล้วกันนะแต่ว่ากลัวไม่อิ่มก็เลยซื้อไข่เซเว่นข้างล่างไอ้ตู้เซเว่นมาอีก2 ฟองก็น่าจะอิ่มแหละก็ประมาณนี้ถ้าว่าสมมุติว่าสลัดอิ่มเกินก็เก็บไอ้ไข่2ฟองนั้นไว้กินพรุ่งนี้เช้านะโอเคแค่นี้รอข้าวมา
คลิปคนใช้ ND filter กับ iPhone 16
โคตรอยากได้ ND filter เลย
และนั่นคือสลัดโอกาจูของฉันนะวันนี้ตอนแรกกินไปกูนึกว่ากูไม่ได้เห็ดย่างแต่ว่ากินหมดเลยก็ได้นะแล้วก็สรุปไอ้ไข่2ฟองที่ซื้อมาจากตู้เซเว่นก็คือยังไม่ได้กินเก็บไว้เดี๋ยวกินพรุ่งนี้เช้านะแล้วก็ชิวๆเลยหลังจากนั้นมีกูมีแบบไปดูคลิปไอ้นี้เว้ยมันเหมือนเป็นคลิปที่แบบสอนถ่ายของ iPhone 16 ที่แบบมี ND filter อะ ND filter สำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะมันคือเหมือนเป็นแว่นกันแดดของกล้องซึ่งมันจะช่วยให้คุณภาพของกล้องเราเนี่ยสามารถถ่ายเปิดรูรับแสงได้มากขึ้นก็คือในขณะที่เปิดรูรับแสงได้มากขึ้นก็คือหน้าชัดหลังเบลอได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นหรือว่ามี dimension ของแสงความตรงที่เงาเราก็จะเห็นชัดมากขึ้นตรงที่แสงสว่างเราก็จะไม่รู้สึกว่าสว่างเกินอะไรเงี้ยพวกควบคุมภาพให้มันแบบ อยู่ในคุณภาพที่กำลังดีอะไรเงี้ยซึ่งมันมีเคสที่มันติดกับไอตัว ND filter ของกล้องเลยนะเว้ยของกล้องแบบเอามาหมุนใส่อย่างเงี้ยได้เลยแล้วกูก็เลยรู้สึกว่าแม่งน่าสนใจจริงๆกูสนใจมาสักพักใหญ่ๆแล้วตั้งแต่ตอนที่ถ่าย time lapse เยอะๆแล้วแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสศึกษาแต่ว่าเหมือนครั้งหนึ่งมีน้องนิวนะน้องนิวตากล้องประจำตัวเนี่ยเคยสอนว่าวิธีการใช้ ND filter เป็นยังไงแล้วก็ถ้าสมมติว่าซื้อไอ้ตัวแบบเป็น ND แบบเลื่อนเลยก็น่าจะดีอะไรเงี้ยก็รอดูอยู่นะก็เดี๋ยวค่อยดูว่าแบบเปลี่ยนมือถือใหม่ลงทุนอะไรกันอีกสักหน่อยนะภาพมันก็จะได้ดีขึ้นอะไรอย่างงี้แต่ว่าตอนนี้ยังชั่งใจอยู่เลยคือมีอยู่2อย่างก็คืออยากจะไปเปลี่ยนแบตหรือไม่ก็เปลี่ยนเครื่องไปเลยนะก็รอดู iPhone 17 แต่ว่าแม่ง iPhone 17 กูว่าแม่งออกมาก็ยังไม่เอาบากออกจริงๆแบบฉันไม่ค่อยชอบไอแลนด์ข้างบนคือกูรู้สึกว่ามันควรจะเป็นจอเต็มไปได้นานแล้วแหละแต่ว่าคือมันก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้อะไรสักเท่าไหร่ในตอนนี้สำหรับกูนะซึ่งเท่าที่ใช้มา iPhone นี่กูใช้มาตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะ iPhone 11 ป่ะคือจริงๆแล้วอ่ะตอนเด็กๆอ่ะกูเคยได้มีโอกาสใช้ iPhone 2 ในยุคที่ iPhone มันยังไม่ดังเลยด้วย iPhone 2 กูได้ใช้ iPhone 2 ในประเทศไทยซึ่งว้าวมากตอนนั้นเพื่อนเพื่อนไม่รู้จักเฮ้ย iPhone คืออะไรจนกูเลิกใช้ iPhone 2 นะย้อนกลับไปโนเกียเพื่อนมาฮิต iPhone 4 กันอะไรอย่างงี้ iPhone 3 iPhone 4 ซึ่งโอเคตอนนั้นกูก็ไม่ได้ใช้แหละนะก็คืน iPhone 2 ให้แม่ไปอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละครับก็คือใช้ iPhone 2 แล้วก็เว้นยาวเลยนะย้ายไปอยู่ Android ใช้ Samsung แล้วก็ move กลับมาเป็น iPhone ตอน iPhone 11 มั้งจริงๆแล้วฝั่ง Android อ่ะไอ Android ที่กูชอบอ่ะจะเป็น Sony แต่ Sony รู้สึกว่ายุคหลังๆมันไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ค่อยสนุกเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่จนก็มาแต่ iPhone นี่แหละก็ใช้ iPhone มาอยู่สักพักใหญ่ๆซึ่งสนุกดีก็คือใช้มาทั้งสองฝั่งก็รู้สึกมันก็มีข้อดีข้อเสียที่มันแบบเปรียบเทียบกันแล้วก็เฉยๆนะก็พอใช้ได้ตอนนี้กูสะดวกใช้อันนี้ก็ใช้อันนี้ไปอีกอย่าง environment ที่กู set up สำหรับการทำ Palm Day ก็เป็นใช้ iPhone ได้ดีมากกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้นะยังลองใช้อยู่แต่ว่าถ้าวันไหนเปลี่ยนโทรศัพท์ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะประมาณนี้อยู่ๆก็อยากจะเล่าเรื่องไอ้ ND filter กับโทรศัพท์ที่ใช้มามันน่าจะช่วยให้คุณภาพภาพมันดีขึ้นก็ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับเจอกันพรุ่งนี้เหมือนเดิมพรุ่งนี้เข้าออฟฟิศอีกวันหนึ่งไปแล้วจ้ะรีบตัดคลิปนอน